บุ๊คไม่แพ้โลกไม่แพ้รีวิวชาบูเจริญรส มื้อเยียวยาหัวใจของคนแพ้ข้าว ลายอาหารเขามีให้เลือกเยอะมาก มื้อเย็นหิวโซแบบนี้จัดไปเลยไม่ยั้ง ชอบมากโซนเครื่องดื่ม แพ้ถั่วโคลากินน้ำอัดลมสีดำไม่ได้แบบบุ๊กหายห่วง มีเครื่องดื่มที่ทานได้เยอะมาก วันนี้บุ๊กเลือกเป็นซุปน้ำดำและซุปหม่าล่า และนี่เซตแรกของเราจัดมาลองก่อนทุกอย่างอย่างละหนึ่ง แพ้ข้าวแป้งนมไข่มื้อเยียวยาหัวใจก็มีแต่ชาบูนี่แหละ เพราะเลือกอาหารที่ไม่แพ้ได้และแยกหม้อได้ ในส่วนของไข่ที่กินไม่ได้ก็จะใส่ในหม้อที่เป็นน้ำซุปของพี่ตุ้ยใจเท่านั้น และด้วยความโมโหหิวของบุ๊กเททุกอย่างลงไปเลยจ้า หมูสไลด์คือนุ่มมาก น้ำจิ้มอร่อยไม่เผ็ดบุ๊ก love สายเนื้อก็มาอาหารทะเลสดๆฟินๆ อาหารคือหลากหลายมาก พี่ตุ้ยใจ confirm เนื้อสไลด์คือดี น้ำจิ้มอย่างเด็ด อร่อยขนาดนี้หยุดไม่อยู่ไปต่อเซต2รอบนี้เลือกแต่ทีเด็ดที่เราสองคนชอบ ชีสทั้งหมดนี้ยกให้พี่ตุ้ยใจ เนื้อสไลด์ห่อชีสฟินๆในน้ำซุปหม่าล่า พี่ตุ้ยใจอย่างชอบ นี่คนแกะกุ้งประจำตัวมือบุ๊กไม่เคยเลอะเลย กุ้งเด้งๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือฟินขึ้นสวรรค์